สวัสดีครับ พวกเรา kukoo phapleun เจอกันอีกแล้วนะครับ หมายเดิม วันนี้มากันสองคนครับผม มีลุงเขามาตกปลาทรายด้วยครับผม ทีมงานติดธุระกันอยู่นะครับ วันนี้มาไม่ได้ ไปกันสองคนครับ ไอ้นั้นเป็นคนขับเรือ ขึ้นเรือกันครับผม
เดี๋ยวครับ เลื่อนเรือก่อน
เราก็มาถึงหมายแล้วนะครับผม แต่วันนี้เจออุปสรรคนิดหน่อย มีลมครับ วันนี้เรามาสาวขนกันนะครับผม จะได้ตัวไหมครับผม มาอีกแล้วครับ
มีดวงด้วยนะ
อ๋อ ไม่ทัน
โอ้ย ลอยนะ ลอยเดียววะเนี่ย คลื่นลมแรงครับ
มาแล้วครับ อีกหนึ่งตัว
ลงได้นะ วันนี้คลื่นลมแรง
ลมแรงเราก็สู้ครับผม
เฮ้ย เดี๋ยว
มาแล้วครับ
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
อีกหนึ่งตัว ตัวเล็กครับ มาอีกแล้วครับ ท้ายเรือเอาไม่หยุดเลยครับวันนี้
ไม่ปกติครับ
ท้ายเรือเอาแต่ปลากัดนะครับ เราเปลี่ยนที่กันอีกครั้งนะครับ หมายนั้นลมแรงครับผม เรามาอยู่ร่องใหม่ข้างเกาะนะครับ พอได้บังลมบ้าง อยู่ใกล้ๆกับหมายเก่าที่เรามาตกวันก่อนนะครับผม ดูว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ เราต้องหลบเกาะสาวนะครับ ลมเยอะครับ โอ้โห เอาละครับ ไถเรือ ติดไหมครับ หนึ่งแต้ม ปลากัดครับผม ไต่ลงถึงยับเลยครับ
น้ำไหลไปโน่นแต่ตกข้างนี้งงเลยไหม นั่น ไหลเลยเหรอ
อยู่ไหนก็ยากครับผมวันนี้มีแต่ลม และแล้วเราก็กลับมา อยู่จุด หมายตกปลาทรายอีกครั้งนะครับหรือเรียกอีกชื่อว่าปลาเห็ดโคน ข้างนอกไฟสาขนอยู่ไม่ได้ครับผม ลมแรง เรือลำเล็กครับ อยู่ไม่ได้ครับ มาลองติดตามชมดูครับจะมีตัวไหม เราใช้เป็น เหยื่อกุ้งนะครับผม หรือ ปลาหมึกก็ได้
ตอนที่ลากกูอืดอืดอืดนั้นมึงได้ถ่ายไหมถ่าย
แต่ไม่ติด
กูรู้แล้วแต่ปลาไม่ติดอ่ะ ไม่อยู่
อยู่ครับ
เอาเก็บ
สีแก้วครับผม
จบไปเย็นแม่ตามว่ากูมาแล้ว ยังไม่ถึงเวลามันดีมุดเย็นเย็น ได้อยู่แล้ววันนี้ยังไงปลาทรายเราก็ได้ เวลาของมันบ่าย 3ครับ
ปล่อยครับ
ปล่อยครับ
อันนี้ไม่เอาครับผม ปล่อยไปแล้วครับ ยังหาปลาคุณภาพไม่ได้ที ตอนนี้น้ำนิ่งครับผม น้ำลงจนหมดแล้ว ปลาก็ไม่กิน รอดูตอนหัวน้ำขึ้นนะครับ ต่อไปจะมีตัวไหม รอกันต่อไปครับผม เหนื่อยแล้วครับไต ปลาก็ไม่กินครับ คนกินแทน
อยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่ครับ ไปแล้วครับ
โอ้ <laughs> เจ้าหมักมาอีกแล้วครับผม ปลาไม่กินเรากิน ไม่กินอีกเรากลับครับ วันนี้คลื่นลมมีปลาไม่กินเลยครับผม หมดอีกแล้วครับเหยื่อ
นั่งไกลๆ เรือกูนี่ยืนเยี่ยวสบาย เพราะว่าท้ายนี้ใหญ่
ตอดอย่างเดียวเลย กลับแล้วครับผม ฝนกำลังมาครับ ต้องกลับแล้วครับ ปลาไม่ได้เลยครับผม ได้ไม่มาก
สวยอะ
นิดๆหน่อยๆครับ พอได้ ลมครับวันนี้ กลับแล้วครับผม